สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรีนะครับ ในช่วงเช้าริมทะเล ชายหาดที่นี่สวยมากนะฮะ เออถ้าดูนี่โดยรอบนางแบบเรานี้ใส่เสื้อแดงตรงกับวันอาทิตย์ นะครับ น้ำก็ค่อนข้างใส นะครับ ทะเล ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะฮะตรงนี้นะเพราะว่าตรงจันทบุรีนี่จะมีหาดอยู่หลายหาด
เย็น
นะครับ
น้ำเย็นมาก
อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายเพราะเหมือนจะเข้าฤดูหนาวทั้งลมทะเลและก็ ลมหนาวมาชนกัน ใครมาเที่ยวช่วงนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ ทางด้านหลัง ของภาพนี้ก็จะเห็นภูเขานะนั่นเป็นจุดชมวิว ตรงนั้นเราจะข้ามไปทาง อ่าวคุ้งกระเบนอะไรก็ได้นะฮะถ้ามีอุทยานแห่งชาติ นะครับถ้าใครจะไปดู นางแบบเราก็มาสัมผัสน้ำ ทะเลนะครับ หลังจากที่แหมอยากมาทะเลสวยมากเลยตอนนี้ถ้ามองไปดูแสงพระอาทิตย์จับขอบฟ้านะเวลาประมาณ หกนาฬิกา นะครับ นี่คือความสุขของสวนะ เที่ยวไปกับวัยเก๋าเราก็จะไปเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะตราบใดที่ยังมีแรง นะครับสุขภาพ แข็งแรงนี่สำคัญมาก ต้องหาโอกาสมาสูดโอโซนบ้างนะฮะริมทะเล นะสดชื่นเหมือนมาชาร์จแบต นะครับ อย่างเรานี่หมดภาระอะไรแล้วเราก็สบาย นะครับโอ้นี่สวยมากนะฮะน้ำทะเลเป็นริ้ว คลื่นมาอันนี้จะเป็นชายฝั่ง นะครับชายฝั่งก็จะมีร้านอาหาร ที่พัก นะ พอดีเรามาพักตรง เขาเรียกว่าโรงแรมสุดทางรักด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นทะเลโอ้โหถือว่าสุดยอด ราคาก็หลักร้อยนะฮะเราไม่เที่ยวกันแพงคืนละห้าหกร้อย นะก็เหมือนโรงแรมทั่วๆไปเป็นหลังๆเป็นบ้านหลังๆนะครับแล้วก็มีอาหารทะเลขาย แบบเราวันนี้ นะฮะ รู้สึกสาวขึ้นอีก ยี่สิบปี นะครับ
ไม่ได้แต่งหน้า
เออนะฮะนี่ฮะแบบธรรมชาติเลยวันนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าหาดเจ้าหลาวเดี๋ยววันนี้เราจะไปอีกหลายหาดนะฮะเราจะมา สามวันสองคืน เมืองจันทร์ เราก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆนะฮะเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยโหเที่ยวยันอายุถึงร้อยยังไม่หมดเลยประเทศไทยเนี่ยเพราะแต่ละจังหวัดจะมีที่เที่ยว ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ